เลี้ยวไปทางนี้กันจะเห็นยิ่เป็นไตแบบว้าวบรรยากาศดีนี่เพื่อนกันจะอยู่แคมทางแบบนี้เลยมือก,กุบอยู่ไทยขาตลาดมอนอันดีมันมาอยู่ล่าวผีมดสบายดีทุกคนในด่สุดหน่อยกับกับ,กบมาฮอดลาวแล้วหลังจากที่ว่าไปฮับใบประกาศอยู่เวียดนามแล้วก็เที่ยวอยู่หันมาประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็ม หอบนี่หน่อยกลับมาทางเวียงจันทร์พะว่าเฮามีเวียกจะมาแลนเอกสารก่อนละกานนี่เลยตอนนี้พาทุกคนมาทัวร์ประตูไส้ก่อนและนี่หลังจากที่ว่ามาอยู่เวียงจันทร์ลายมือแล้วตอนนี้หน่อยกะกะมาอยู่นี่เลยประตูไ้เป็นสถานที่สำคัญของคนลาวเลยละกะแขกต่างบาง้านต่างเมืองที่ใดมากก็ต้องได้มาเซ็กอนะินฮนา ตอนนี้คือเพิ่นปับปุ้งใหม่มีบอนเลาะบอลลินมีบอนแบบว่าให้เขานาัง่งชมวิวประตูใสหร้ายขึ้นอาณาแบบก็จะมีห่านคาฟรอรคาเฟ่ยังต่างๆแลวก็เวลาเขาเบิ่งไปนี่เันการซ้สึกาเออโลงสะอาดสะอาดงามตาดีก็ทุกคนเด้บรรยากาศร,รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้โตตัวหน้าแมนสำนักง,งานนายกรัะทนตรีด้ทุกคนรายการนี้เลยบอนนั่งลินชมวิวเดี๋ยวเข้าจะไปซอกบ,บอนอันนั่ง ส่องวิวจิบกาฟอกาเฟ่ชิลๆกันเด้อเดไปห้านี่แล้วอะไรคาเฟ่แล้วนี่เลยมันเป็นห้านคาเฟ่ที่แบบอยู่กับทุงไส้เลยเลี้ยวไปท่านี้ก็จะเห็นวิวเ็นท่งไส้แบบคาเฟ่ว้าวบรรยากาศดีขนาดเลยแต่ว่าเสียที่มาคนเดียวไต้กาบอกเป็นยังคนเดียวกับมืองใด และแล้วเพียงเดียวเราจะมันเสร็จแล้วข้าเขี่ยวปัดอ๋ะอันนึงจนพอกระดาษพอกระดาษตุยอีกแล้วแค่ตี่ย่เพียงแต่แนวตีชื่นใจ ให้เบรรยากาศค่ะแกยังไม่หูว่านางฟอยเมามมยนรากันแต่ว่าเห็ดนาได้มาคนเดียวกับตองได้นางคนเดียวกันแล้ว ชื่อว่ามือนีป็นมือพักผ่อนโอกาสดีได้ออกมากกินลมชมวิวรงบรรยากาศอันโตเมืองเมียงจันสินาเดวิวมันกระดาแท้ๆนี่นะหนูซึกว่าได้มาพักผ่อนแบบเต็มทีเลยเห็นวิวเห็นบรรยากาศแบบนี้ละกะัน ตาบานั่นตกแรงมาเฮากะมาเลาะหลินยางไปยางมาแล้วกะมาเห็นเซเว่นทุกคนเอ้ยเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งเด้อนี่เพื่อนกะจะอยู่แคมทางแบบนี้เลย,แบบย,ะย,ะยเห็นปะแบบยูไกลระยะลอยแมสกะเห็นได้เลยว่านี่คือเซเว่นเพราะว่าเพื่อนเปิดไฟแบบฮงจัวะเลยโอเคเดี๋ยวข้าเขาไปทางในกันทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งววาอยู่ในมันมีนียงแดะเครื่องของหร้ยอย่างกะคือกับอยู่ไทยนั่นแหละทุกคน อันใดที่อยู่ไทยมีอยู่เล่ากับมีคือกันนั่นอ่ะเดสินค้าพูดมีกับน,นำขอดจากไทยตะตัวใหญ่แลก้กอรนี้เลยมือกุบอยู่ไทยขาตลาดมันบอเดซมันมาอยู่เล่าผีมดเดซแล้วก็มีบอนใครน้ำอะไรทำไมแดดคือคืออยู่ไทยนี่แหละบอกรวมๆก็คือเดซมามา่าอะไรทำไม คืออยู่ไทยมาเลยสินค้ากับแบบว่าเป็นสินสินค้าแบบนำเขา่านี่เลยคองแทรมันอยู่ตรงนี้เบียร์ลาาเบียร์คนจิงใจมีหลากหลายชนิดเบียร์อันนี้อยู่ไทยหนาจะบอกมีหรือว่าก็อาจจะมีแต่บร์ไลสัมอยู่นีเอกกเป็นโซนนำมีหลายหลายชนิดนะ่มีทั้งนำเขา่าแดแล้วก็มททีทั้งคองเล่าแดพวเขานมกับคุณคุณมันบอ <laughs> ของไทยซาเซอรใหญ่ซาเซ่รลายเอะขอนมกับอุ้ยขนมนี่ขนมในตำนานได้เนี่ยกินแต้แต่สมัยน้อยๆเลาล่ะแบบนี้เลยทุกคนเซเว่นอยู่ลาวก็จะเป็นแบบนี้เลยคนไทยจะมาเที่ยวลาวมาหลินลาวในก็ต้องอย่างด้วยว่ามันจะหัวเรื่องแม่งัะนะเพราะว่าสินค้าไทยอยู่ลาวมีเต็มเลยแบบหาซื้อได้ง่าย ทุกหันแปลว่าหันได้กับตรงนี้่ะนะเอออันนี้ของแท้เลยเบียร์ลาวนานาสน,นิทละ่ะเด็กๆเพมันกว่าไปน้อยไปนๆๆ้อยอยากกินอันนี้ป่ะจันเอาเอาเลยเอามันก็้นบุเป็นบุญดีจังนะโลบะซา,ะาเฮตี้เออเป็นหรือว่าโอ้ย<ะ> <laughs> เฮดี้ดีไร เอาโฮเอาให้กลุ่มป็ได้สรุปแล้วก็คือเครื่องมันกับแบบขายคืออยู่ไทยหรือคนอันใดที่ว่าอยู่ไทยมีอยู่นี่กับนีแล้วกาศนี่เท่าตัวใดมาไม่เนึงบัจิโคตไปเจสซีบพันกีไพ่ใดเข่ามาอันบัเฑิดลาวใดมาแถวเวียงจันทร์กับองมาเบิงเดิอแต่ว่าบางอันสินค้าอีวาอยู่เล่ามีใไทยห้ือนี่กังนี้คือกันบางอันที่ว,ว่าแตผลิตบนเะล่าที่หนักลองมาเบิงเดิอ ลงในซุดหมึกนปีตอนแานกับมาฮอตอนนี้หน่อยอยูสนามยุนตากคนหัดไต้ยุ้นค่อยลเยงเล่นจันกำลังจะเดินทางไปหัวเกยวยิบสุดการเดินทางหลังจะเลี้ยวเวียกเลี้ยงงานนตอนนี้เราได้อันกัมปาดจะเห็นเหรอก็เป็นใส่สีแบบกเก่าก็เป็นใส่สีปกติของเราเข้าจาให้แจงปีแมน10โมงครึ่งตอนนี้ก้าประมาณ10โมงแล้วรอถา หน่อยโอกาสถายร้ายเพราะว่าอยากติดหนาเขาจับเอาไว้ไปเจอกันอยู่บนเกลียวเลย